สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี โอ๊ตเยา ชาแนล พี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี F อ่า เอฟ ซี โอ๊ตเยาอ่า Family แฟนเพจด้วยนะครับพี่น้องครับมื้อนี้พี่น้องมื้อนี้เมียขอสั่งหยังมาอีกบุ เมียขอสั่งหยังมาอีกบุ กล่องก็ผมมีหยังจะบอกพี่น้องคือ เอ่อบางวันมาส่งก็เป็นเป็นเป็นถุงเล็กๆนะถุงเล็กๆแล้วก็ วันถัดมาก็ขับขยับใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นแล้วก็ขยับมาเป็นกล่องกลางๆแล้วก็มากล่องไง
ของยายไปอย่างไม่อยู่แล้วนี่เลยมันไม่รู้
สั่งอะไรมากมายฮะนั่งหนาเลยฮะ ทำหน่อย ฮะ
สร้างความมักสิเป็นไรใคร เอฟ ซี ได้นี่
โอ้ย โอ้ย
เอา สิวยังล่ะ
ฮะ
สิวยังล่ะสิสร้างของมาขาย เอฟ ซี ได้นี่
จริงๆเหรอ
ไม่ดี เอามาแกะ
เมียขอยไปลองอ่ะไปดูไปดูกันครับ อ่ะคุณนายแกะแกะเบิ้งกันดู แกะเบิ้งพร้อมๆไม่น้องเลยล่ะ มันเป็นผู้สั่งกันแหละไหมพ่อมีแล้วคอยซื้อมาถือตะแหลกรถ
เสียมาขาย เอฟ ซี ได้นี่ อีหลี ผู้ใดรอดผู้ใดรอดไล่สดอ่ะ
โอ้ผมมือสวยเหมือนเพชรยังว่า เอาเฮ้ย
ตามผมมา
เป็นยังที่เป็นบุบนี่
สิว
ไม่ไม่ทำไมเป็นเหมือนแผลเป็นบุบๆมันเป็นอะไร
โอ้เป็นนั่นอีสุกอีใส
อ๋อเธอเคยเป็นสูใช้เลยเหรอ ครบไหม
จังไปเยอะสุดล่ะ
ฮะ
ลืม
นาน ไม่เมียคอยพี่น้อง
จังไปเยอะสุดว่าลืมแล้ว
ขันเขาไปโทษสามีเคยได้ยินนั่นชอช้างอ่ะบีบอยดีล็อกยังหันแล้วกอไก่สี่สามยังหันแล้วโอ้ยพอเห็นประจักษ์นำ
เดี๋ยวพอจะบอกให้เมีย สีสั่งมาขาย เอฟ ซี แล้วนี่ เอฟ ซี บอกว่าอยากได้
เดี๋ยวไหนสวยไหมตัวนี้อ่ะโชว์ เอฟ ซี หน่อย
มีใครอยากได้บ้าง
โอ้ตัวนี้งามเถอะละ
ตัวไหนงามแม่ก็จะใส่เอง
ไอ้ตัวที่เธอใส่สวยตัวนี้
เนี่ยเหรอ
อืม เบิ้งที่ไหนพี่น้องสวยไหมใครสวยกดหนึ่งมาครับตัวนี้
อันนี้สร้างมาขาย เอฟ ซี ด้วยนี่
ไม่ตัวนี้เป็นชุดชุดขายาวเหรอเออตัวนี้งามเลยเฮ้ย
อันนี้ขายาวนะ
ไอไอร้านไหนนี่ไอเอ็มพีช็อปอ่ะ
เงินเนาะ
เอ็มพีช็อปต้องเอ็มพีช็อปต้องเข้าไอโฆษณาแล้วนั่นแหละ
เขาบอกว่าถึงมีเขามีโฆษณาเขาก็ได้ขายดีอยู่แล้ว
เพราะว่าคุณซื้อเพราะว่าเจ้าซื้อผลไปหลายสุดแล้วดิ เออชุดนี้ผ่านไปสวยนะครับสวยนะ
เพราะว่าคุณซื้อเยอะอยู่แล้ว
เออโอ้โหมีซิปด้วยป่ะ ไม่โทนสีนี้สวยนะชุดไหมพรมนะบอกตรง
นี่ มันเป็นขายาวไงตัวนี้ก็เลยสั่งเพื่อที่จะมาไว้
ไหนให้ดูนานหน่อยเผื่อ เอฟ ซี แบบอยากได้อะไรอย่างนี้
นี่ไง
ถ้าจะไลฟ์ขายนะเก็บลงไว้ครับอันนี้ลายเสือสมิงเหรอ
คาดว่า คาดว่าน่าจะไม่ได้ขายดอกเว้ย
เปลี่ยนคาดว่าน่าจะเซ็ตของร้านป่ะ
มันสวยเนาะ
เย้
เนี่ยสวยนะมันเป็นเสื้อเชิ้ตแหมนั่น เสื้อยีเด้เสื้อส้มนี่มาหันมีเลย
ไปขายเอฟ ซี หมายถึงว่าให้ เอฟ ซี ไอ้กด F เอาเลยว่าไงมันไม่มีระบบไอ้นี่นะเพจเรานะ ไม่มีระบบติ๊งติ๊งนะ
อ๋อก็แค่ แคปหน้าจอแล้วก็ทัก ทักอัน Messenger ให้
อ๋อเหรอ <laughs> พี่น้อง
หัวให้ยังวัน
พี่น้องสังเกตเบื้องหน้าเมียผม หน้านางจะมีออร่ามากถ้าเกิดของมาส่ง
ปวดหัวเศร้าปวดหัวเลย
เมื่อนี้อ่ะเพิ่นไปงบเรียนอยู่หมู่บ้านมันโทรมาทำเอ้ยวันนี้ไผโทรมาหรือยังรถแฟตโทรมาและบ่แฟตโทรมาและไป แฟตอีหยังโทรมาหยังเขาจะมาส่งของมาเอ้ยเอาอีกแล้วแต่นอกไปเอฟยังไม่อยู่หลายแล้ววันนี้หรอก
บอกเอฟ ซี เนี่ยอาการอาการอ่ะเป็นไข้ ดีขึ้นแล้วนะคะ
อาการไข้ไข้ทับดูเป็นไงบ้างบอกพี่น้องหน่อย
ดีขึ้นแล้วแต่ว่ายังอันแบบว่าเป็น
เจ้าเป็นไอ้นี่ตัว เจ้าเป็นไม่เกณฑ์ไงจะปวดหัวข้างเดียวนะ
บอแต่ว่าตอนนี้มันเป็นปากจางๆไหม แบบว่าความรู้สึกแบบว่า
อะไรนะ
คือคือไข่ค้นไข่เศร้าไหมน่ะแหมมันเป็นปากจางๆเป็นนี่ยัง
บอเด้มันปากจางมันเป็นไรแล้วดิเฮ้ย ซื้อแนวมาตรวจอยู่บ่
โอ้ย
สองร้อยบาทเขาซื้อมาให้
สิ่งเนี้ยมาตรวจเอียงนะ
ถ้าเจ้าเป็นของยังไม่ยังหรอก <laughs> คอยซีเบียเพื่อนเจ้าเป็น
นี่เป็นขา
ไหนชุดนี้ดูดิโว้ว
สวยไหม ไม่เป็นขาอันนี่แหมไม่เป็นเสื้อแขนยาวไหม
แล้วก็เป็นขาสั่นบ่
เนี่ยขาสามส่วนไหมเราเป็นขายัง
เออขาสามส่วนขายาวน่ะ
สามส่วนมันเป็นขายาว
ไม่มันไม่เท่าตัวนี้ที่เธอใส่หรอ
มันยาวกว่านี้อีกนะ
อ๋ออันนั้นโชว์ขาอ่อนบ่ที่เธอใส่อะ
โอ้ย มาโชว์ขาอ่อนอย่างนะ
ขาอ่อนแล้วเหี่ยวบน อุ้ย
อ่อนก็จะบอกกัน
ถ้าว่าท้ายกล่องพี่น้องถ้าว่าท้ายคลิปนี้เมียข่อยใส่ข่อยเลยบมบมบมเลยเฉียดขึ้นผมมาเลย
โอ้ยบ่ได้เป็นคนเครียดไว้บัดนั้นดอก
แหละ ว้าวผ่านไปแล้วสามสามชุดเหรอ อะไรบ้างมีอะไรบ้าง เอาบริสุทธิ์เอตสุดไปยังไงเอฟยังไม่ได้มีเลย
ชุดนอน
เอาเหรอ
โอ้คือหลายแล้ววะ
คือเสียวจะเนี่ยวันงามๆขึ้นมาเบิ่งก่อนมูล
อ้าว แต่สวยเนาะ
อ่าดูพร้อมกัน
อืม
สินค้าคอลเลคชันใหม่จากโอ๊ตเยานะครับผมเยาจะไร้ขายนะครับ
เป็นตาได้ขายปะ
ทำไมอ่ะ
คาดว่าน่าจะใส่เบิดทุกตัว้
โอ ยเสียสีซื้อตู้เฉพาะไหมพรมแล้วให้บัน
สวยปะ พ่อสวยปะ
สวยอยู่เอ้ยเคนมีเคนมี <laughs> เคนมีเปิดกระจกก็เนียมอยู่กัน
แม่นอยู่ติ
เออ
มันมากับเพื่อน
เกี่ยวในชุดหนังสวยอีกเนาะ
สวยอยู่นะ สีขาวก็สวยเนาะ โอ้คืองามแบบสุดๆเลย
สวยอยู่นะนี่ อ่าต่อไป
อันนี้ชุดนอน
ชุดนอนไม่ดูหรอก
ไม่เกี่ยวหรอก
ชุดไหมพรม
มีแขนยาว ไม่ใส่หนาหนาว แขนยาวขายาวไงจ๊ะ
โอ้ชุดนี้สวยนะมีซิปนี่
อันนี้จะใส่เองนะคะอันนี้ไม่ขาย
ฮะ
อันนี้ไปใส่หนาหนาวอันนี้สั่งมาใส่เอง
สวยอยู่นะ
อันนี้จะสั่งมาใส่เองค่ะเพราะว่ามันเป็นขายาวไงเอาไปใส่หนาหนาว
เหรอ
เป็นขาจำนะมักขาจำนะ
ขาจำข้างล่างเหรอวะ
เนี่ย เนี่ยเขาบอกขาจำ
โอ้เสียงดนตรีก็ยังร่างสอบอยู่พี่น้อง
อันนี้แม่จะใส่เองแม่ไม่ได้มาขาย เอาหัวให้ยัง
แรกๆไหนบอกจะคุยกันกับเพนพักคุยกันกับเมียบ่าวแล้วนะว่าจะขายไง
เอาก็จะขายอยู่
มา
แต่ว่าส่วนมากก็สั่ง
ไม่ให้ขายจริงไปสั่งนู่นเลยสั่งไอ้จากโรงงานเลย
ส่วนมากก็สั่งที่แบบว่าที่เจ้าของมักอ่ะ ถ้าไม่ได้ขายเจ้าของก็ใส่เองง่ายเพราะว่า สั่งที่เจ้าของมักทุกตัวเลย
ต่อไปต่อไป
อันนี้แบบเดียวกันก็สีชมพู
โอ้ไล่ลุยเลยนี่
นี่ไม่ต้องแกะหรอกก็แบบเดียวกันกับสีชมพูเนาะ
ต้องแกดูดิแกดูแกดูอยากให้ เอฟ ซี ได้ดูด้วยทุก ทุกสิ่งที่เธอ เอฟ มา มันตัวเท่าไหร่นะใช่ไหม ไม่บอกใช่ไหมไม่ได้บอกใช่ไหม
ก็ตัวใหญ่หรอวะ
<laughs> บักจอนพี่น้อง จอนเล่นนั่น
สีดำ นี่ลุยใส่คืออยู่เด้เอฟว่าให้นี่ลุยสองสาม
เราบ่มักเราบ่มักนี่เลยไม่ช่วยชอบชุดไหมพรม
โอ้ยนางใส่ตลอด
มักใส่ชุดสมัย อ่าให้แกดูฮะที่ไหนเดี๋ยว จะโอนไปบัตรรอบหนึ่งไปทำกัน
สองพัน
ฮะ
สามสองพันหก เพราะพี่ขนาดนั้นน่ะ
ป้า
ใครก็ซื้อเลขอยู่ตัวซื้อเลขไม่ได้ใส่เด้
โอ้บริวารซื้อเลขซื้อดาวก็เสียเขาก็ไม่ซื้อซื้อเลขนะ
อ๋อนี่แม่ไม่ได้สั่งนะ
อ่าชิบหายแล้ว
แม่สั่งแขนยาวนะ
อ่าชิบหาย
ทำไมมาขาสั้นล่ะ
เออสวยอยู่เอาเอาเอา
บ่แม่นแม่สั่งแขนยาว
ไม่รู้สิก็คุยกับเขาเอาแต่มันสวยอยู่เอาอยู่
เดี๋ยวก่อนดูก่อน
สร้างหลายๆจนลงพี่น้องเอ้ยเมียเขา
บ่ได้หลงจำได้เบิร์ดเจ้าของสั่งอย่างนี้ แม่สั่งแขนยาวขายาวเด้
เอ็มพีไหมเนี่ย เอ็ม พี ช็อปไหมเนี่ย ไหน
ชุดไหมพรมดีออ แจ็คเก็ตดีออเสือจุดขาวใหญ่แขนยาวดำใหม่
สรุปเป็นไง
เนี่ยสร้างแขนยาว ตัวนี้แหละไม่ถูกแล้วเนี่ย ตัวนี้ไม่ถูก
ก็เอาไว้เคลมเขา
เพราะว่าสร้างแขนยาวมาสามชุด เนี่ยอันนี้แค่สองชุดหนึ่งสอง
สรุปยังไงจ๊ะ มันสวยอยู่นะเอาไหมล่ะ ไหนขึ้นดูดิมันสวยไหม
บ่เอาเด้เพราะว่าบ่ได้สั่ง
อ๋อบอตอนก็งามอยู่เหรอฮะ
แม่สั่งแขนยาว
มันงามอยู่ก็สร้างอีกอะไรด้วยแค่ยาวนะ
บ่แม่นมันคนละราคาสองร้อยหกสิบเจ็ดสิบพู้นเด้แขนยาวสั่งมา
เอาเหรอ อ๋อก็ให้เขาโอนตังมาคืนไง
ไม่
เนี่ยก็ให้เขาโอนตังมาคืนเราเท่าไหร่อ่ะ
นั่นแหละตัว อันนี้ถูกอยู่นี่
เอออันนี้อะไรวะเนี่ย ฮะ
อืมโอเคโอเค อันนี้ก็ถืออยู่
แค่ชแนลบอกปวดเลย
ถูกหมดอยู่ผิดแต่ตัวเนี้ยแหละเพราะว่าตัวเนี้ยแม่สั่งแขนยาว
เหรอ สรุปแล้วก็
ผิดหนึ่งชุด
คือลงชุดแล้วคุณก็คุยกับเพจเขาดู
แล้วเดี๋ยวจะไปทักหาเพจเขาอยู่เพราะว่าแม่สั่ง
อันนี้อะไรอ่ะ
ชุดนอนชุดนอน
ชุดนอนจะอันนี้ก็แพรอันนี้เป็นเป็นแพรแพรเลย
อืม
อันนี้บัตร
อันนี้สิบบาท
สิบฮะ
สิบบาท
สิบบาทเหรอ ปาทู แก้วแก้ว
ครบ ครบอยู่ขาดอันนี้ตัวเดียว
โอเคโอเค
เพราะว่าตัวนี้สั่งแขนยาวขายาว
จ้า
แต่มันมาขาสั้น
โอเคได้พี่น้อง จีจะขายได้จังไหน
อะไร
จะขายต่อไหมนี่กองเอ็มเอ็มเอ็มไปนี่ จะไล่ขายบ่
ขายอยู่
ไม่เยอะก็จะไล่ขายเป็นมือสองเหรอมีคนซื้อไหมเนาะ
เอามือสองอย่างมือแรกไอ้นี่
โอ้เจ้าบ่ขายดอกเมื่อแรกนะเจ้าก็จะไปใส่กันน่ะไอ้ตัว
เป็นหยัง
เอาก็ตัวงามเจ้าเรียกซื้อมาเนาะเจ้าก็สิบ่ขายเนาะ
โอ้ยพ่อ
โอเคจ้ะเรียบร้อยนะคลิปนี้ก็เนี่ยพี่น้องพามาเบิ่ง ความอยากของเมียอยากคู่มือมันมาส่งคู่มือรถพวกแฟตพวกกัน จี เอ็น ที พวกโอ้ยเคอรี่มาส่งเกือบทุกวัน
พ่อ
นะจ๊ะ
แม่แม่เฮ็ดธุรกิจได้นี่
ธุรกิจยัง
แม่จะเอาเสื้อผ้ามาขาย
โอ้ย ที่ทำอยู่ก็ทำให้มันทันหน่อยนี่แจวนี่
หอมแก้มให้กำลังใจก่อน
ฮะ
หอมแก้มให้กำลังใจก่อน
บัว
อ๋อพ่อเฮ็ดหยังอะ
หอม
ทำมันจับ
นั่นนะเราจะโอเคแล้วพี่น้องเร็ว ไม่ว่าหรอกก็เมียชอบอะไรก็ตามนั้นแหละ ไม่แพงหรอกแค่สองพันหกเองได้ไปหลายชุดหนึ่งของเขายิ่ง
คนจะคว้ามานะชุดเดียวกางเกงตัวเดียวกับพันหกแล้ว
เก่งตัวเดียวพันหกอยู่เลย
เท่าไหร่กางเกงคะจำเอา
สองพันเอ็ดแล้วเนาะ
พูนะข้อขอได้เป็นสิบชุดจ้าสองพันหก
โอเคโอเคจะไม่ว่ากันไม่ว่ากันจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็นะลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมโอ๊ตยาวเซลนะฮะแล้วก็โอ๊ตยาวแฟมิลี่พี่น้องเจอกันใหม่
อันนี้คือธุรกิจใหม่ของเรานะเดี๋ยวเราจะเปิดตัวในเร็วๆนี้
จ้ารอรอครับผมรอนะคะ
ใครรอปักหมุดไว้เลยนะ
จ้า
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ตยาวชาแนลด้วยแล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามโอ๊ตยาวชาแนลแฟมิลี่ด้วยนะคะเป็นเพจใหม่เพจหลักเพจเดียวของเรานะคะคลิปนี้เอาไว้สำนีพอกันไหมคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
จ้า